สวัสดีครับ Mister.แทรคเตอร์ครับ มาอีกแล้วครับ CMT ถึงฐานมาลงอีกแล้วครับ ฐาน CMT ครับ วันนี้มาสองรอบแล้วครับ CMT จานไถ CMT ดีจริง การทำงานของเขาครับ นี่ เหมือนจาน มีอะไรมาครับวันนี้ เราติดตามชมกันได้ เป็นฐานอะไรเอ่ย เรื่องของออกเลย
ว่า ได้
กี่นิ้วเนี่ย ยี่สิบสองนิ้วสี่รู คูต้า CMT
มาดูว่าไม่ได้
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
สองกองเหรอ
ไอ้ติด
สองสองสอง สองสี่ครับสี่ สี่นี่ อ่านึกว่าสอง
ฝานใส่คูโบต้าเรามีหลายยี่ห้อครับหลายแบบ มีทั้งรูแคบรูกว้าง รูขอดก็มีครับ ใส่คูโบต้า วันนี้น่าจะมาสักสองร้อยใบครับ ซี เอ็ม ที ครับอู่ไหนครับที่ทำหางขายครับ ผ่านมาแล้วนะครับ จานไถ CMT คูโบต้าครับ ยี่สิบสองนิ้ว ยี่สิบสี่นิ้วก็มีครับ นี่เป็นของดาวคันไถครับ เป็นรูยี่สิบสี่ครับรูบัวกลาง ยี่สิบนิ้วเราก็มีครับผ่าน ดาวคันไถ อยู่ไหนร้านไหนต้องการครับซื้อไปขายครับซื้อไปทำหางขาย ติดต่อได้ครับเรืองศิริแทรคเตอร์ครับ ลงครับครบแล้วครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพวกเราครับ ยกเข้าบ้านครับ
หน้าที่หน้าที่จะเก็บต่อไปนะครับ เข้าร้านนะครับ ร้านเรืองศิรินะครับแทรกเตอร์นะครับ อ่าใช้ขานมาลงนะครับวันนี้
ดูที่ว่าเราจะเอาเก็บยังไงหมดครับ
มากับ ครึ้มๆบรรยากาศครึ้มๆนะครับ
บรรยากาศดีครับวันนี้ ครึมครึม กระบอกไฮดรอลิกใหญ่เราก็มีขายนะครับ ลองตัวเข้ามาสอบถามกันได้ หาง ครับสามสี่สี่
ตรงแยกแยกห้ามันยูเทิร์นไม่ได้ครับ ยูเทิร์นไม่ได้ แยกห้ายูเทิร์น แต่ตรงแยกใหญ่ ไม่น่าจะได้นะน่าจะได้สี่ล้อหกล้อ ต้องเลี้ยวขวาเข้าไปหายูเทิร์น ใช่ครับ
การทำงานครับ เอาละวะ น้ำตึ๊บ ถึงกับเช็ดเหงื่อเลยครับ โอ้ นี่ โอ้โอ้โอ้ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดวันนี้ นี่ครับ ของแท้ต้องมีน้ำทะเลติดมาครับ ผานสามผานพวนมีหมดครับ ผานห้า
สบาย
ผานหกผานเจ็ด
ครับบางตัวมีหมดครับคูโบต้าฟอร์ดครับ
มีครับ มีมากมายหลายแบบครับ วันนี้วันนี้มันรกหน่อยครับ แต่ก็ท้ายก็มีครับ
มีหัวเกียร์เล็กไหม ดูให้หน่อย
มี
หัวเต่าอ่ะ
นะ มีอันนั้นอันนั้นแต่ว่าแพงเลยโอ มีมีแต่อันแพงๆอยู่สองอัน
หัวเกียร์เล็กขายดีมากนะครับตอนนี้
แต่ว่านี่มันแพงนะโอเคเล็ก
ไหน
นี่
จักบาท
แพงเนี่ยตัวนี้นะ ที่มีเขาโครง
สี่พันแปดหรือเปล่าตัวเนี้ย
อืม
บอกบอกไปมีตัวแพง
อืม บอกเขาหน่อยครับว่ามีแต่ตัวแพงครับ
มีแต่ของแพงครับตอนนี้ ราคาขึ้นหมดแล้วครับเหล็กมันแพงครับ
ขึ้นนะครับราคามันสูงครับช่วงนี้มาวันไหนขึ้นตอนนั้นครับ
มีแต่ตัวแพงกับตัวสีแดง เล่เข้ามาครับเล่เข้ามา พร้อมขายครับ เรียบ ร้านค้าใกล้เคียง หรือจะมาจากต่างจังหวัดก็ได้ครับ
สั่งซื้อ
เอารถมาขนไปได้เลยครับ
เดี๋ยวคันเล็กมาครับเอาสิบล้อมาใส่นะครับ
ครับ ดูยางด้วยครับ บรรทุกไปได้ไหม
เช็ค ลมยงลมยางด้วยนะครับ
เอาไปเลยครับสักร้อยใบ
สั่งซื้อนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ
ซื้อไปขายก็ได้ครับซื้อไป
แถวอุดรกาฬสินธุ์นะครับมาได้นะครับ
ทำฐานก็ได้ครับ
ขอนกงขอนแก่นนะครับ สั่งซื้อได้ครับร้านเราครับ มาไม่ถูกครับโทรมาสอบถามเส้นทางครับเดี๋ยวเราบอกให้ครับ
พอหรือว่าของนะ
ฮะ
พอหรือว่า
พอละของใหม่
หนึ่งรูก็มีครับ อันนี้รูกี่นิ้ว
สองนิ้ว สองนิ้วข้างในสองนิ้วครึ่ง
ยี่สิบสองนิ้วรูสองนิ้วครับ รูเพาครับ นี่รูสองนิ้วครึ่งครับ ก็มี มีสูงสุดกี่นิ้ว รูใหญ่สุดสองนิ้วครึ่งครับ
ใส่พวกยันมา สองสองนิ้วคูโบต้า
ใส่ยันมา สองนิ้วคูต้า
เออ
แบบแบกมีครับแบบ หันแบครับ
CMT ถูกกว่าดาววันไทยนะ แต่คุณภาพก็ตามราคา มันต่างกันตรงไหนนะ อันนี้อันนี้บางบางบางกว่าใช่ไหมตัวนี้สี่มิล
ต่างกันตัง บางกว่า
ตัวนี้ห้ามิล
ของ CMT จะบางกว่าครับ แล้วแต่คนชอบครับ คนชอบคมกริบ ก็ CMT ไปเลย หรือไปใส่ขายครับใส่หางขายนะครับ CMT
ขาย
ยอดนิยม ปวดหลังปวดเอวไหมครับ
ปวดครับ สบายแหละถ่ายคลิป
เมื่อยแขนด้วยอะถือกล้อง โอ้วันนี้อากาศดีครับ ไม่ร้อนครับ
ใครจะเปลี่ยนหางไถครับผานไถนะครับสั่งซื้อมาได้ครับ อ่าผานท่านมันบดนะครับอ่าสั่งซื้อได้
ป่านนี้ก็จะรับคนละครึ่งกันเนาะ
ทัดท้ายที่สองนิ้ว CMT อันนี้ผ่านยี่สิบสี่นิ้วครับ ตามหมีกิฟซี่ ใส่คูโบต้าครับ
นี่นี่
อ่า
ใช้ได้เหมือนกันครับ
ได้ไหมนะ คือไหม
ผานสามฟอร์ด CMT ก็มีนะครับ อันนี้กี่มิลนะ เจ็ดมิล เจ็ดมิลครับผานสามฟอร์ดเจ็ดมิล สงสัยจะเหนื่อยครับ ดูจาก
แล้วก็ม
หน้าตา
ี ผานยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ดาวนะครับ ยี่สิบสี่รูยี่สิบสองนะครับรูคูโบต้านะครับอ่า ผานเป็นผานแบนะครับไถดินเหนียวนะครับ ตัวนี้อ่าไถดินเหนียวอย่างดีครับ อ่าสำหรับดินเหนียวครับ แบนะครับ
โอ้อาจารย์ก็เอาไปสูงเลยอาจารย์เสียวเดี๋ยววะ
ผานแบครับ
ราคานะครับ อ่า เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าหนึ่งพันบาทนะครับ อ่า
บอกราคาให้เรา บอกราคาไม่ได้นะครับ
ราคาไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าราคามันมาเปลี่ยนเรื่อยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนาะ
ราคามัน ขึ้นขึ้นลงลงครับ ตอนนี้
แต่ก่อนก็
ราคาไม่แน่นอน
แต่ก่อนก็ราคาประมาณ แปดเก้าร้อยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ เกือบหลัก พันห้าพันหกหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ ราคาค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าเหล็กช่วงนี้มันแพงนะครับเหล็กขึ้นครับ ขายขายนี่
ฟิตมากครับคนนี้ครับ ยกผานอยู่ๆไปยกน้ำมันต่อครับ
ขายขาย
ครับ
หาที่ไว้นะครับไม่มีที่ไว้นะครับไม่มีที่วางครับฐานครับเต็มหมดแล้วครับ
ของเต็มร้านไปหมดนะครับ
ได้ไหม
เสื้อสูบเหรอ
ฮะ
ถ้ามีคนมาเอาเสื้อสูบเหรอ
ไปคามเลยพี่
นี่เราส่งอะไร
คือ อะไรคือ
ไปนู่นหรอปะ นึกว่าจะมาหลบซิกแซกอีกเหรอตัวนี้นี่เนาะ นี่ไง ว่าไงมือกล้องมือกล้อง ได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
ซิกแซกได้อยู่ดิได้ไหม
ได้ดิ
ได้วะ
กลับมากลับมา
ฮะ
กลับมา
ดุมคัดท้ายครับมาใหม่ครับ แบบครบชุดก็มีครับ
เล่นขายยังไง
ครับแบบ แยกครับ มีเบอร์สี่แปดเบอร์แปดคู่แล้วก็ สามศูนย์สองศูนย์ห้า สามศูนย์สองศูนย์หกครับ ดุมคัดท้าย